เนื้อปากจะดูชมพูมากขึ้นเลย แล้วก็ความเนียนละเอียดเนี่ยมันกลืนกับเนื้อปากค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วก็อยู่ได้นาน
สวัสดีค่ะ ชื่อชิสาแอลค่ะ ก็วันนี้จะมาปรับรูปปากอะค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วก็คือจะเป็นคนที่ปากค่อนข้างบาง แล้วก็ไม่ได้รูปขอบปากไม่ชัดเจนอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะได้เป็นยกมุมปากให้ปากด้านบนเป็นแบบคล้ายๆแบบปีกนก แล้วก็ข้างล่างก็เป็นออกลูกเชอรี่นิดนึงอะค่ะ ให้ดูแบบมีมิติมากขึ้น
ก็รู้สึกว่าปากตัวเองบางแล้วก็แบบริมฝีปากไม่ชัด ปากบนนะครับก็จะริมฝีปากก็จะดูบาง แล้วปากล่างก็จะงุมเข้า อันนี้ใช้ตัว Restylane Kysse เป็นฟิลเลอร์ที่ไว้สำหรับฉีดปากโดยเฉพาะเราเห็นว่าตัว Kysse เนี่ยมีข้อดีกว่าตัวฟิลเลอร์ตัวอื่นคือ 1 เนื้อปากจะดูชมพูมากขึ้นเลย แล้วก็ความเนียนละเอียดเนี่ยมันกลืนกับเนื้อปากค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วก็อยู่ได้นาน เติมฟิลเลอร์ปากคือเติมขอบไปนะครับแล้วยกมุมปากเนาะแล้วก็เติม volume ปากล่าง สร้างลูกพีช2ลูกมาให้ดูสวยขึ้น เติมกระจับตรงกลาง
ไม่เจ็บเลยค่ะ ชิลมาก
ชิลมากใช่ไหมเนาะ